ในขณะที่โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีการเร่งการเคลื่อนไหวในขณะนี้อาจจะเป็นไปเพื่อสะสมกำลังแล้วก็จะก่อให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงซ้ำรอยเหตุการณ์สงกรานต์เลือดนอกจากนั้นยังเรียกร้องให้กลุ่มคนเสื้อแดงรับผิดชอบต่อพฤติกรรมการจับจ้วงเบื้องสูงด้วยครับ โดยที่นายเทพไทเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชื่อนะครับว่านายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดง ใช้ช่องทางการเข้าร่วมการชุมนุมของคนเสื้อแดงไปจนกว่ารัฐสภาจะเปิดสมัยประชุมสภาสามัญทั่วไปในปลายเดือนมกราคมนี้ จากนั้นก็จะใช้เอกสิทธิ์ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาปกป้องตัวเองในการเคลื่อนไหว และการที่นายจตุพรได้ชุมนุมในวันที่ 23 มกราคม โดยจะเปิดโอกาสให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายเข้าสายโทรศัพท์ด้วยนั้นนายเทพไทเกรงว่าเป็นแผนการที่จะสะสมกำลังเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความรุนแรงในเดือนเมษายนเช่นเดียวกับที่เคยเกิดเหตุวุ่นวายในช่วงสงกรานต์มาแล้ว นายเทพไทยังเรียกร้องนะครับให้คนเสื้อแดงแสดงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมต่างๆที่ไม่สนใจในระหว่างการชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะการจับจ้วงเบื้องสูงพร้อมทั้งบอกว่าอยากฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกที่เคยประกาศเอาไว้นะครับว่าจะไม่ยอมให้เกิดการจับจ้วงเบื้องสูงขึ้นหรือให้ปฏิบัติตามสิ่งที่เคยพูดไว้
ผมคิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวของนปช.ในลักษณะ เริ่มต้นการเปิดเวที เพื่อให้คุณทักษิณได้แสดงบทบาทเหมือนกับการเคลื่อนไหวของนปช.ในปีที่ผ่านมา ผมเกรงว่าการเปิดเวทีดังกล่าวจะเป็นการ สะสม กำลังหรือมวลชนเพื่อก้าวไปสู่ความรุนแรงในช่วงเมษายนปี 54 เนี่ยอีกครั้งเนี่ยใช่หรือไม่